ไปกันอยู่ เออผมลืมเปิดคลิปเลยนะ คำเตือน คลิปนี้มีโปรเจกต์ที่ไม่ดีนะเพราะว่าผมโหลดมาจากแค่คันนะผมเพิ่งทำเป็นจริงๆนะทุกคน จะลบภาพที่ไอโอพวกผมตอนนี้ผมจะอ้วกอยู่เลย ผมคำเตือนทุกคนไปแล้วนะครับว่ามันจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับคุณ แล้วก็ล่ำตัวเงินตัวทอง ที่จริงอะผมเคยไปปล่อยห้องนู้นแต่ว่า มีคนมา เดี๋ยวผมช่วยทุกคนก่อน นู่นเนี่ยตรงนั้นแหละ แอบถ่าย งั้นเรามาเล่าถึงหมากันเราตรงต่อดีกว่า ที่จริงเราเคยมีหมาตัวแรกที่ชื่อแป๊บซี่นะทุกคนแต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้เกิดเลย แล้วน้องก็ตายลงเพราะถูกวางยาส่วนอีกตัวที่สองก็คือ น้องไม่ใช่ดิไม่ใช่น้องดิต้องเรียกว่าคุณลุงแล้ว ตัวต่อไปก็คือคุณลุงสไปซ์นั่นเอง หมาที่เคยอยู่กับเรามาสองปีสามปีกว่าแล้วมั้งเนี่ย แต่ว่าน้องก็ได้จากไปเป็นโรคมะเร็ง เรา ขอความยินดีด้วยกับสองคนด้วยกับลำโชคกับลำขัดซ้ำที่ยังอยู่รอดมาถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ขนสั้นขึ้นด้วยเนี่ยน่ารักมากเลยลำโชค เดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นการตัดต่อขั้นเทพนะ ทำอะไรกันดุ ตัวต่อไปก็คือน้องปลาดุกยักษ์ของ ที่ผมที่ผมเคยบอกว่าผมอ่ะไม่ได้เอามาจาก ของพี่อูจุนอ่ะไม่ใช่ตัวเดียวกันนะเว้ย คนละตัวเอาไปแล้ว แล้วก็น้องปลาดุกเผือกตัวนี้น้องปลาดุกเผือกเชื่องมากเอาไปแล้วยังไม่ทันพูดเชื่องเลยไปแล้ว นี่ไงมาอีกแล้ว แล้วก็น้องปลา แล้วก็น้องปลาอะไรนะปลากดทองอันนั้นนะอยู่นั่นนะแล้วก็น้องปลาดุกเผือกด้วย น้องเชื่องนะปลาดุกเผือกอะ ดูซิจะขึ้นมาหาไหมไม่ขึ้น น้องขี้อายไปหน่อย ก็เลยไม่ค่อยกล้าขึ้นเท่าไหร่ นั่นไหนอยู่นั่นน่ะเฮ้ยมาหาเราหน่อยสิเพื่อน งั้นเราจะจับปลาสวายแทน ปลาสวายช่วงนี้ก็ตัวตึงหน่อยนะฟาดหาง แล้วก็สิ่งที่ผมต้องระวังที่สุดก็คือ ปลากระดำ แม่งดูดผมโคตรเจ็บอะ ส่วนปลาดุกยักษ์ตัวนี้เริ่มจับได้แล้วแต่ว่าก็ยังหวงตัวหวงตัวอยู่ แต่ผมชอบจับไอ้เจ้า เจ้าตัวนี้มากกว่านะแต่ไปแล้วอะทำไมไม่ยอมไม่จับกันเลยอะเจ้า มาดูตะเภากันต่อเลยดีกว่า ตะภาพตัว ตะภาพเป็นสัตว์ยุคโบราณอยู่ได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบปี ผมเดาไปมั่วแหละเพราะว่าผมอย่าเชื่อผมนะเพราะว่าผมเดาไปมั่ว ตะภาพแบบมีอายุยืนยาว น่าจะประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยปีถึงสามสิบปีเลย หนึ่งร้อยถึงสามสิบปี คนอาจจะไม่เชื่อ แต่น้องอ่ะอันเนี้ยนี่คือน้องที่ตัวใหญ่สุด ในสมาชิกตะภาพน้ำเรานะ แต่ตัวใหญ่สุดแล้วตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวใหญ่สุดแล้ว ตัวใหญ่สุดแล้วก็ว่ายน้ำเก่งที่สุดด้วย ผมขออนุญาตนะผมปวดฉี่เดี๋ยวเดี๋ยวมานะเดี๋ยวถ่ายคลิป เดี๋ยวเดี๋ยวขอข้ามคลิปไปเลยแล้วกันนะเพราะตัวตัวต่อไปที่เราจะอัปเดตก็คือเดี๋ยวกบไปแล้วฉี่ปวดฉี่
จะไปของกูเรื่อยๆไม่สนใจ
อย่าบอกใครนะผมเพิ่งฉี่เสร็จ มาต่อกันตะภาพของเราเลยดีกว่าไหม นี่ก็คือน้องที่เล็กที่สุดในบรรดาตะภาพน้อย ตัวเล็กที่สุดแล้วตัวเนี้ย แล้วก็ตัวนี้ด้วย ตัวนี้น่ารักนะ ออกไปแล้ว ตายกูนั่งหนักไปเร็ว แล้วก็น้องกบตัวนี้ที่เหม็นมาก ที่ผมไม่อยากดมกลิ่นน้องนะเนี่ยเห็นไหม ที่จริงผมเคยมีสองตัวใหญ่แต่โดนเอาไปต้มและไปผัดแกงกะหรี่ เอาไปผัดแกงกะหรี่ก้มศพ แฮ่ ไม่น่าใช่ทุกคน
ตั้งใจจะบอกอยู่แต่ ฟังก่อนนะ
เพราะอะไรอะไรอะไร
ที่ไอ้บอกไปเนี่ย
เมื่อกี้มันได้ยินเสียงอะไรนะ
ไม่เซ็นเซอร์ได้
โอ้เสียงน้ำกอง
ว่ามันเป็น
ตกใจมาเลย
จริง จริงๆไม่ต้องเชื่อ เฮ้ย
ฮะ
ใจเย็นสิ
เอาไฟฉายอะ
ไอ้บอกเลย
ถ้าเกิดผมดีดนิ้วไฟฉายจะมาต่อหน้าผม ชอบเอาผิดตัวเอาใหม่นะ ใหม่นะ เอามาแล้ว แล้วก็สิ่งที่เราจะสอนก็คือ อืม นี่ก็คือสิ่งสิ่งมาเวิร์สว่างของพูดเลยวะ นี่น้องปลาเข็ม นี่ก็ปลาเข็ม หาพญาปลาเข็มก็นู่นไงพญาปลาเข็มเห็นไหม พญาปลาเข็มน้อย แล้วในนี้จะมีปลานิลด้วยนะทุกคนแต่ว่าน้องหายไปไหนไม่รู้แล้วก็ปลาแพะแล้วก็ปลานีออนอยู่ในนี้อุ้ยปลากัด เนี่ยเห็นไหมปลากัดเนี่ยปลากัดปลากัด ในนี้ผมเลี้ยงไว้ ซึ่งน้ำจะเน่าเป็นพิเศษ เพราะผมไม่เคยทำความสะอาด แต่บอกคนนี้นะแล้วก็หอย ที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นไปแล้วแต่ว่า what the fuck อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อปลาพันสวิงผมจะดีนิ้วนี้เพื่อให้เจ้านี่หายไปปังพิวหายไปแล้ว แต่มองอะไรอ่ะ ก็คือผมขอจบแค่นี้ก่อนนะทุกคน ไว้เขา ไว้คราวหลังจะก็จะมาอัปเดตไปอีกนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย ไม่ใช่ดิ